ผมหิวเขามาอยู่
อันนี้ก็เอิ้นดำ ดำนาตะไคร้เลยครับเนี่ย ดำตะไคร้ แต่ไม่เคยเห็นดำนาตะไคร้ แล้วผู้จัดการไงไก่มีหรอวะ เอาไก่มาอีกนี่ล่ะ ไก่แม่ไข่ใช่ไหม เออรับผู้จัดการหน้า ผู้จัดการนาตะไคร้เลยครับเป็นพระเอกหมอลำใหญ่นำยามมีหมอลำแล้วก็ขึ้นลำ ยามมามีงานแล้วก็ดีแล้ว เรื่องไหวเรื่องหยังก็สุดยอดบ่ เอ้ย
เอาน้ำใส่โอ่งไว้น้ำใส่โอ่งไว้ ใส่ไฟ
มันทำที่เอาไปเอาไปเลย เมื่อที่มัน
ยังไงอัศมันเนาะเขาเฮือนไปวังหันตัว น่าเราไปเอาแล้วว่า แดดลมลมตกเลย จะเอามาแม่วัดใหญ่หนึ่งยังก็ว่าไปที่ กับลาบปากได้ขี้เหล็กไปแกงอีก ยอดกำลังงามครับ แรงต้มไก่มาเอื้อนกินแกงขี้เหล็กวะ รับผู้จัดการ แม่นไว้ น้ำยานางไปเลย เสียเวลา ตามด้วยขี้เหล็ก ไม่ต้องรอเดือดสุกพร้อมกัน ตามด้วยที่ ใส่ไปทั้งกล่องเสียเวลา แคบหมู เดี๋ยวยุบ เงาะกัน ร้อย อืม เดี๋ยวมันก็จะยุบรวมกันครับไฟลุกขึ้นมาเดือดๆไม่ต้องห่วงเรื่องความอร่อยแซ่บหลาย เดือดได้ที่แล้วครับก็ ใส่น้ำปลาแดกลงไปครับ ผมอำลำมันด้วยน้ำกะทิให้แซ่บหลายขาดไม่ได้คือปลาแดกนัว ไม่ต้องใส่ชูรสนะถ้าใส่ชูรสคือทำอาหารไม่เป็น แน่ เก็บบ่บานเอาออกก่อน หามเลย ไปใส่ตำบักหุ่ง ปลาบ่ตายวะ เครื่องขมเครื่องเค็มมาแย่ แคบหมูจุกๆครับไม่ต้องรอให้มันยุบครับได้ยุบเลยได้ได้กินน้อย นี่ดูสีน้ำก่อนครับ มันไปด้วยที่ แล้วก็ความนัวจากปลาร้านะครับ แซ่บป้าผัวครับ พร้อมเสิร์ฟ ก็เรียบร้อยครับแกงขี้เหล็กก็ต้องขมบ้างไหม นี่ครับจุกๆด้วยเนี่ย ของดีมีประโยชน์นะครับ ถ้าไม่ขมอย่าไปแกงมันนะครับขี้เหล็กหวานเป็นลมขมเป็นยา ข้าวคืออาหารหลักรักคืออาหารใจแต่ตอนนี้หัวใจไม่มีรัก ดูแลสุขภาพนะครับ จุ๊บ